สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมาดามจอยที่ช่องของมาดามจอยขายทุกอย่างกันนะคะ ในวันนี้นะคะมาดามจอยจะมานำเสนอวิธีการทำลอดช่องวัดเจษนะคะ ซึ่งมาดามจอยได้นำมาจากเมืองไทยเนาะ เวลานำมาจากเมืองไทยก็คือไปซื้อจากร้านเขาเนี่ยแหละ แต่เวลาถ้าเรากินในเมืองไทยเนี่ยมันจะเป็นพร้อมกินเลยใช่ไหม แต่เวลาเรามาจากเมืองไทยเนี่ยมันจะต้องฟิตมันต้องแช่แข็งมา และเราจะทำยังไงให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมให้กลับมาเป็นให้รสชาติมีความอร่อยมีความแซ่บเหมือนกับที่เราอยู่ในเมืองไทย บอกก่อนนะคะลอดช่องวัดเจษเนาะเขาจะเป็นเส้นเล็กๆ มันจะไม่เหมือนกับลอดช่องของสิงคโปร์ที่จะเป็นตัวใหญ่ๆ เส้นใหญ่ๆ สั้นๆเนาะซึ่งเขาจะเป็นคนละแบบกันนะคะ แล้วนอกจากนี้เนาะใครหลายๆคนที่ สั่งลอดช่องของมาดามจอยไป บางท่านอาจจะกำลังได้แบบแข็งไป ซึ่งแบบแช่แข็งเนี่ยอาจจะอยู่พื้นที่ใกล้ๆ แล้วก็เลยได้แบบแช่แข็งไปเลยแต่ในบางท่านไปถึงท่านแล้ว อาจจะมีความแข็งเออนอกอะไรเขาเรียก อ่อนนอก เอ้ยอ่อนนอก <laughs> นุ่มข้างนอกอ่ะก็คือข้างมันจะเริ่มค่อยๆละลายแล้วเนาะก็ถ้าเราจะกินเลยเราจะทานเลยเนี่ยเราก็สามารถที่จะมาทำวิธีที่มาดามจอยกำลังจะทำโชว์ให้แต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้ทานเลย เราก็สามารถที่จะเก็บทั้งลอดช่องแล้วน้ำกะทิเนี่ยเข้าช่องฟิตเหมือนเดิมได้นะคะ ให้ใช้ในอยู่ในช่องฟิตนะคะ เพื่อการที่จะมันได้จะอยู่ได้นานขึ้น แต่ถามว่าในวันนี้มาดามจอยจะมาทำการในการต้มนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่แบบว่าบ้านที่แบบว่าพร้อมที่จะมีอุปกรณ์ในการต้ม หรืออาจจะแบบ หลายคนที่อยู่เมืองนอกเออสามเออเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ห้องแชร์กันไม่สามารถทำกับข้าวได้สะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องใช้ไมโครเวฟเท่านั้น การที่จะซื้อลอดช่องวัดเจกจากมาดามจอยไป ก็สามารถที่จะใช้ไมโครเวฟได้เช่นกันนะคะ เพียงแค่วิธีการทำเหมือนกันเลย แตกต่างกันแค่ว่าไมโครเวฟกับเตา ไมโครเวฟเราจะต้องดึงเข้าดึงออกเราต้องรู้จังหวะมันแต่เตาเนี่ยเรามองเห็นได้ง่ายกว่า เพียงแค่นั้นเองค่ะ ว่าแล้วตอนนี้เลยตอนนี้มาดามจะก็คิดว่าเพื่อนๆและทุกท่านก็คงจะพร้อมแล้วกับวิธีการทำลอดช่องแช่แข็งของวัดเจษเนี่ยทำยังไงให้คลายให้ออกมานุ่มแล้วก็น่ารับประทานเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ว่าแล้วเราไปกันเลยค่ะ ระหว่างตอนนี้นะคะเราก็รอน้ำร้อนที่จะเดือดเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาเอ่อมาอธิบายของก่อนนะคะ ในอันนี้เนาะมาดามจอยก็จะใส่น้ำเย็นไว้นะคะ แล้วก็ก็คือน้ำแข็งแล้วก็น้ำเย็นเนาะถามว่าทำไมต้องใส่ เพราะว่าเวลาเราทำลอดช่องปกติเลยทั่วไปอ่ะเวลาเราตักช้อนขึ้นน่ะ เราก็จะต้องเอาเขามาน็อกน้ำเย็นแต่ครั้งเนี้ยถ้าเราจะตักจากช้อนจากของร้อนทั้งหมด หรือเราจะแช่เขาในอุณหภูมิร้อนเลยอ่ะมันก็จะไม่ได้ไงมาดามจอยก็เลยตักทั้งหมดหลังจากที่ว่าเขาคลายตัวเสร็จแล้วตักทั้งหมดใส่ในกะละมังน้ำเย็นเวลาเวลาเราทานไม่หมดก็สามารถที่จะ เอาเข้าเอาเข้าแช่ตู้เย็นได้ ทั้งแบบนี้เลย แต่ถามว่าบางคนอาจจะไม่ได้ใช้แบบนี้ บางคนอาจจะใช้ถ้วยหรือใช้อะไรก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติอย่างมาดามจอยทานคนเดียว เพราะว่าเด็กๆจะไม่ค่อยทานกันที่บ้านเนาะ มาดามจอยก็เลยทำแบบนี้แล้วก็เก็บใส่แล้วก็แช่ช่องธรรมดานะคะ ไม่ต้องช่องแช่เย็นนะ แต่ก็คือจะเก็บไว้ไม่ได้นานนะคะ แล้วก็อ่ะ อันนี้เนาะเหยือกเดี๋ยวมาดามจอยจะมาทำให้ดูก็คือนี่นะคะ อืม นี่น้ำลอดช่องเนาะ อ่ะ นี่นะคะ ซึ่งถ้าใครเคยทานลอดช่องวัดเจษจะรู้อยู่แล้วว่าน้ำเขาจะมีความข้นและความหอมมาก อืม อ่ะ ระหว่างเรารอเนาะเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ของเราไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ อันนี้นะคะ จริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยทานไม่หมดน้ำกะทิเนี่ยสามารถเข้าช่องแช่แข็งได้เหมือนเดิมนะนะคะ เพราะกะทิน้อยมากที่เขาจะแบบแข็งอะไรอย่างเงี้ยออกมาแป๊บเดียวก็ละลายแล้วนี่มาดามจะออกมาเพิ่งออกมาเองนะเห็นไหมเขาก็จะเป็นน้ำอย่างนี้แล้ว แต่ถ้าตัวลอดช่องเนี่ยมาดามจะออกมาสักพักหนึ่งได้แล้วอะค่ะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้ลงไว้ อย่างสมมุติว่าเรารู้ว่าถ้าเราซื้อจากมาดามจอยไปแล้วเรารู้ว่า คืนนี้เราจะกลับมากินอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดึงจากช่องแช่แข็งมาไว้ช่องธรรมดาก่อนก็ได้ แล้วคืนนี้ค่อยกลับมาทำเนาะหรือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะเอาไปที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดึงออกจากช่องแช่แข็งลงมาไว้ช่องล่างแล้วตอนเช้าเราก็ได้ถือไปทำงานได้นะคะ อืมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้น้ำก็เริ่มใกล้จะเดือดแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตอนนี้น้ำเขาก็จะเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะตัด นี่เนาะตัดลอดช่องเนี่ย ถุงลอดช่องใส่ลงไปนะคะ ลอดช่องเวลาเราตัดเสร็จแล้วหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้เนาะอืม เห็นไหมคะ ก็ยังเป็นตัวตัวอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ลงไปนะคะ อืม อืม ที่เป็นก้อนๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะเกิดจากการที่เขาแช่แข็งมาเนาะ อ่ะเดี๋ยวเขาสักพักหนึ่งเขาจะละลาย มาดามจอยแนะนำนะคะ ให้ใช้พายนะคะ อย่าใช้เตาหลิวหรือของแข็งนะคะ เพราะว่าลอดช่องมันเป็นอะไรที่อ่อนเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยว จะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะไม่เป็นตัวให้นะคะ อืม เห็นไหมคะว่าเราเขาโดนน้ำร้อนปุ๊บเขาก็จะค่อยๆละลายออกมาแล้ว เห็นเนาะเห็นไหม อืม เราก็ละลายเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วเนาะเรา นี่นะคะเห็นไหมก็ยังเป็นตัวอยู่เห็นไหมคะหลายคนนะคะกังวลว่าเฮ้ยเอามาอย่างนี้แล้วจะเป็นตัวไหมนี่นะคะเดี๋ยว เดี๋ยวตักขึ้นให้แป๊บหนึ่งก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำการ อ่ะ ขึ้นเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว มา เรามาทำการ ชำแหละกันค่ะ น้ำแข็งเยอะไปขอน้ำแข็งออกหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเราจะตักจากที่เราแช่ไว้ในน้ำเย็นเมื่อกี้นะคะ ขึ้นมาก่อนเนาะ อ่ะ อ่ะค่ะ โอ้ย แป๊บหนึ่งมันดันช้อนน้ำขึ้นมาด้วย น้ำเทลงไปอ่ะ ได้ละโอเค นี่นะคะไม่รู้ว่าจะเพื่อนๆจะเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย <laughs> ไม่รู้จะเห็นไหมอ่ะไม่เห็นก็เทก่อนเลยหรือกัน เทน้ำราด ไม่ต้องเทเยอะนะคะ อ่า อืม นี่ เดี๋ยวมาดามให้ดูใกล้ๆอีกรอบนึง นี่ เป็นเส้นๆแบบนี้เลยนะคะ อืม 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 มันเหมือนกับเราไปนั่งกินแบบลอดช่องวัดเจษที่แบบ ที่เมืองไทยเลยอ่ะ อืม อืม อร่อย อร่อย อืม อ่ะพอแล้ว เดี๋ยวกินให้หมด เดี๋ยวกินหมดนี่พอดีอะค่ะ น่าจะประมาณยี่สิบกว่านาทีกว่าคลิปนี้จะจบแน่เลยถ้ากินหมดนี่อะไรอย่างเงี้ย อืม จะบอกว่ามันอร่อยมากนะคะ ถ้าใครสนใจอยากเอาไปลองนะคะ สามารถติดต่อมาดามจอยได้เลยนะคะ ที่ inbox ของเพจมาดามจอย ขายทุกอย่างนะคะ มีราคาขายส่งนะคะ ยิ่งซื้อเยอะยิ่งได้ราคาถูกขึ้นกว่าเดิมนะคะ ว่าแล้วนะคะ มาดามขอจบคลิปนี้วิดีโอนี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับมาดามจอยด้วยนะคะ แล้วอยากรู้ว่ามาดามจอยจะเอาสินค้าอะไรใหม่ๆจากเมืองไทยเข้ามาอีกนะคะ อย่าลืมติดตามแฟนเพจมาดามจอยขายทุกอย่างนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ